อย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อเข้าสู่เดือนมกราคม นั่นแปลว่าตลาดหน้าหนาวสำหรับการซื้อขายนักเตะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ และหลังจากนั้นเวทีพรีเมียร์ลีกก็จะเปิดฟาดแข้งกันต่อทันทีในคืนวันที่ สอง และวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ในวันนี้จ่าฝูง Throwback จึงขอพาเพื่อนๆย้อนไปชมการซื้อขายนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหน้าหนาวของพรีเมียร์ลีกกันค่ะ อันดับ สิบ ควนมาต้า ในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เขาย้ายออกจากเชลซีที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ เขาย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ ในตอนนั้นถึงแม้มาต้าจะเป็นเหมือนแข้งส่วนเกินของสิงโตน้ำเงิน เขาอาจไม่อยู่ในแผนของมูรินโญ่ แต่ยุคนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คุมทีมโดยเดวิดมอยส์กลับซื้อมาต้าไปด้วยค่าตัวทุบสถิติของสโมสรเลยทีเดียว อันดับ เก้า ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเขาคือบรูโน่ แฟร์นันเดส นักเตะฟอร์มฮอตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะนี้นั่นเอง บรูโน่ย้ายถิ่นฐานมายังเมืองแมนเชสเตอร์ในฤดูกาลก่อนด้วยค่าตัว สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ เป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว และแน่นอนว่ามันมากพอจนทำให้สปอร์ติ้งลิสบอน สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกลิก้านอร์ทปล่อยตัวเขามาสู่รังโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง อันดับ แปด เฟร์นันโด ตอเรสถือว่าเป็นดีลใหญ่ที่ถูกพูดถึงมากจริงๆในยุคนั้น เพราะเป็นการซื้อขายที่เกิดขึ้นระหว่างสองสโมสรใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ตอเรสย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบสองจุดหกห้า ล้านปอนด์ ที่ค่าตัวของเขาสูงขนาดนี้ ก็เพราะว่าตอเรสได้ระเบิดฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมตลอดการอยู่ภายใต้สีเสื้อของลิเวอร์พูล แต่หลังจากย้ายมาร่วมทัพเชลซี ฟอร์มของเขากลับออกมาตรงกันข้ามแต่ถึงอย่างนั้น ตอเรสก็เคยพาเชลซีไปคว้าแชมป์ยูฟ่ามาแล้วหนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าการย้ายทีมของตอเรสครั้งนี้คุ้มค่าแล้วหรือยังสำหรับสิงห์บลู อันดับ เจ็ด ออสการ์ กองกลางตัวรุกชาวบราซิล ที่ย้ายจากเชลซีไปยังเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ด้วยค่าตัว ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ในยุคนั้น ออสการ์ถือเป็นผู้เล่นที่มีความขยัน คอยไล่บอลกดดันในแดนหน้า เขาจึงเป็นที่ชื่นชอบของโชเซ่ มูรินโญ่ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมอยู่ในขณะนั้นเป็นอย่างมาก ออสการ์เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน หลายๆคนเชื่อว่าเหตุผลที่เขาตัดสินใจย้ายทีมคงไม่พ้นเรื่องเงิน เพราะในตอนที่เขาเล่นกับสโมสรดังแห่งกรุงลอนดอนอย่างเชลซี เขาได้ค่าเหนื่อยเพียง เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่การที่เขายอมย้ายไปเล่นให้กับทีมในลีกจีน เขาได้ค่าเหนื่อยถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว อันดับ หก ดิเอโก้ คอสตา ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เขาย้ายจากเชลซีที่คุมทีมโดย อันโตนิโอ คอนเต้ กลับไปยังแอตเลติโกมาดริด สโมสรต้นสังกัดเดิมของเขาด้วยค่าตัว ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ โดยตอนที่คอสตาย้ายจากตาหมีมาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้น ค่าตัวของเขาที่เชลซีจ่ายไปอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านปอนด์ ถือว่าเชลซีได้กำไรไปไม่น้อยเลยสำหรับดีลนี้ อันดับ ห้า ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง กองหน้าตัวเก่งที่ย้ายจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์มายังอาร์เซนอลด้วยค่าตัวราว ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ และนี่ถือเป็นดีลสุดท้ายของอาร์แซน แวงเกอร์บนเก้าอี้กุนซือปืนใหญ่อีกด้วย โอบาเมยองกลายเป็นดีลที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นสถิติของสโมสรในตอนนั้น ก่อนที่จะถูกทำลายโดยเปเป้ที่ย้ายมายังถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ อันดับ สี่ คริสเตียน พูลิซิช ดาวเตะทีมชาติอเมริกา เป็นอีกดีลหนึ่งที่ย้ายมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์เช่นกัน เขาย้ายมายังเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และให้ดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปเล่นจนจบฤดูกาล อันดับ สาม แอมเมริก ลาป็อก เซนเตอร์แบ็กสัญชาติฝรั่งเศสที่ย้ายจากแอตเลติกบิลเบามายังถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวถึง ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ ลาป็อกเป็นนักเตะที่แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยในการเล่นร่วมกับทีม แถมยังเป็นคีย์แมนสำคัญที่พาเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและคาราบาวคัพตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายเข้ามาร่วมทีมอีกด้วย อันดับ สอง เวอร์จิล ฟานไดค์ ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ถือเป็นหนึ่งในดีลมหากาพย์ของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ เนื่องจากหงแดงนั้นตามตื้อเซาท์แฮมป์ตันอยู่สักพัก ก่อนที่ทีมนักบุญจะตอบรับดีลนี้ในตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ เป็นสถิติสูงสุดของนักเตะตำแหน่งกองหลังในตอนนั้น ก่อนที่สถิติดังกล่าวจะถูกทำลายโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีค่าตัวราว แปดสิบ ล้านปอนด์ และอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ฟิลิปเป้ คูตินโญ่นั่นเอง เขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปยังทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนอย่างบาร์เซโลนาในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงริบกว่า หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ล้านปอนด์ ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ เขาเป็นเพลย์เมเกอร์และเป็นที่รักของแฟนๆ แต่ต่อมาคูตินโญ่มีความตั้งใจที่จะย้ายไปบาร์ซ่า เขาไม่มีใจที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวกับคูตินโญ่ว่าอยู่ที่นี่เถอะ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาจะสร้างรูปปั้นเป็นเกียรติให้กับนาย แต่หากย้ายไปสโมสรอื่นอย่างบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก หรือเรอัลมาดริด นายจะกลายเป็นแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่ง นายสำคัญมากกว่านั้นสำหรับพวกเรา แต่สุดท้ายคูตินโญ่ก็ได้กำหนดชีวิตของเขาเอาไว้แล้ว เขาตัดสินใจก้าวเท้าออกมาจากถิ่นแอนฟิลด์ และค่าตัวของเขาก็เป็นสถิติสูงสุดของตลาดหน้าหนาวนั่นเอง เป็นไงบ้างคะ สิบ ดีลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในตลาดหน้าหนาวของพรีเมียร์ลีก เพื่อนๆคิดว่าดีลไหนคุ้มค่าในการซื้อขายมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนวันนี้เราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราทั้งบน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ